เพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้ที่เต๋อพาเพื่อน มาเที่ยวชมวัดนะครับ มาไหว้พระนะครับ นี่เราจะกำลังจะเดินไปที่ ศาลาไม้นะครับ อยู่ฝั่งทางด้าน ซ้ายมือนะตอนนี้เราต้องเดินออกจาก เจดีย์ก่อนนะครับ วันนี้แม่เก๋มาในรูปเสื้อขาวหมวกแดงนะครับ กับพี่บุ้ง นี่ก็ อืมกางเกง โอเคนะครับ นี่ ภายในวัดก็จะมีร้านค้า จำหน่ายสินค้าให้ ผู้ที่มาสักการะไหว้ เจดีย์ไหว้พระกันนะครับ ก็ เต็มเลยนะครับ เต๋อ
อะไร
เต๋อ
เขาจะให้ขึ้นไปใช่ไหม
ทักเพื่อนๆหน่อยวันนี้ เต๋อพาเพื่อนไปไหน
ขึ้นไปข้างบน
เต๋อพาเพื่อนไปไหน
ขึ้นไปข้างบน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนไปนี่ก่อน โอ้อันนี้มีคลองยักษ์ครับ ใหญ่มากเลยนะ เฟรม กล้องเก็บไม่หมดนะครับ
ไกลมาก มีแปดเลยนะ
ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก คนที่แปดเลย
นะครับจะเป็นสะพานนะครับที่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ไป ทางโบสถ์นะครับโอ้ ใหญ่มากเลยครับ สวยครับสวย อ๋อต้องเดินข้ามสะพานนะครับ อ๋อเมื่อกี้เราไม่ได้ไปเดินทางพญานาคใช่ใช่ครับ เราไม่ได้ไปเดินมาจากฝั่งนู้นนะครับเนี่ยเดินข้ามสะพานมาครับ วัดนะครับ ทำให้วัด แยกออกเป็นสองฝั่งนะครับ โอ้
ป่าเต็มเลย
อะไรนะ
ป่าเต็มเลย
ไม่ไม่ไม่มีปลาวันนี้เขตพระราชทาน
นั่นไงปลานั่นน่ะ
ครับอ่าปลาเต็มเข้ามาให้อาหารไง ใช่โอ้
ข้างบนก็
สวยมากแล้วครับ เดี๋ยวเรารอชม บรรยากาศภายในวัดนะครับ โอ้กำแพง กำแพงวัดสวยมาก ทำมาจากหินอะไรเนี่ยเดี๋ยว หินศิลาแลงครับเหมือนคล้ายๆหินศิลาแลงเลยนะ อ๋อถึงแล้วครับภายในวัดครับ โอ้ ผู้คนก็แห่หลั่งไหลเข้ามาสักการะ กราบหลวงพ่อกันนะครับ สวยมากครับ ไม้จับทำจากไม้กับทั้งหลังนะครับ โอ้เสา โอ้โห นี่คือศาลาชัยราชการนะครับ ใช่ เดินช้าๆนะเดินช้าๆ เดินไปเดินไปเดินไป ว้าวถึงนะครับ
ต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเสาตัวต้น โอ้โห เสาครับดูสังเกตจากเสา อ๋อ เหมือนไม้ต้นเดียวเลยครับ อือหือ โอ้ เสาครับอือหือ
โยม ผู้มาร่วมทำบุญ จงมั่งมีสีสุข มีโชคลาภ
นี่ก็ทำการสักการะครับไหว้ ขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเท่าไหร่
สาธุ
สาธุนะสาธุ
ขอให้คุณโยม
พนมมือพนมมือพนมมือ
ผู้มาร่วมทำบุญ จงมั่งมีสีสุข มีโชคลาภทวีคูณตลอดกาลและนานเทอญสาธุ
สาธุครับครับ
สาธุ
สาธุ
อนุโมทามิ
เขินครับเขินเจ๊เต๋อ
สาธุ ขอให้คุณโยม ผู้มาร่วมทำบุญ
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังสีสตอรี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ศาลาอีกจุดหนึ่งนะครับ อ๋อ นั่นนี่ก็ ความสวยก็ไม่ไม่แพ้กันนะครับทำจากไม้เหมือนกันครับ โอ้ชอบมาเลยเสา เหมือนเป็นเสาต้นไม้ต้นเดียวไม่มีการต่อ โอ้สร้างเหมือนพระเอ้ยวัดแถวภาคเหนือเนี่ยโอ้สูงมากครับใจ ไม้ โอ้บันไดขึ้นไปโอ้ สวยมากครับ ที่วัดป่าวังน้ำเย็นครับจังหวัดมหาสารคามครับ ที่เรามีโอกาสได้มาวันนี้แล้วก็วันนี้มารับพี่บี้ครับปิดเทอมครับ เลย พ่อเหมียงเลยพามาแวะ กราบไหว้สักการะนะครับ พ่อวัดป่าวังน้ำเย็นโอ้ สวยงามมากครับ ทำจากไม้ทั้งนั้น นี่เรามาทำการสักการะนะครับ หลวงพ่อพระเทพประทานพร ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้แต่ว่าสำรวมครับสำรวม ให้นั่งพับเพียบครับถ่ายห้ามยืนถ่ายครับ นั่งนั่งนั่งดิเออ ถ่ายได้ถ่ายได้ เอาเตอร์กลับกลับไปดิ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งโอเค หลวงพ่อพระเทพประทานพรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นคำบูชานะครับ บูชาหลวงพ่อพระเทพประทานพร
อะไรก็เหมือนทำไม
หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ติดตามช่องมะรังสีสตอรี่ด้วยนะครับ สังเกตที่พื้นนะครับ ทางวัดจะไม่ใช้ตะปูครับจะใช้เป็นการใช้ลิ่มนะครับในการต่อยึดแผ่นไม้นะครับสังเกตนะครับ
ทาง
ตะปูคงจะต่อไม่เข้านะ น่าจะ ไม้น่าจะหนามากครับ มีลายฉลุด้านข้างครับ ทำให้ลมพัดผ่านวัดเย็นสบาย
พังเลย พ่อ
การต่อไม้ต่อคานครับ การเจาะครับเจาะแล้วก็ตามขนาดของของคานครับเจาะเข้าไปที่เสา ใช้ฝีมือมากเลยนะครับ ในการ สร้าง ศาลาสร้างโบสถ์นะครับ นี่กำลังลงเดินลงนะครับตอนนี้
มีรถราง ไปขึ้นรถราง
มาไหว้พระวัดป่าวังน้ำเย็นสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องมะรังสีสตอรี่นะครับ สำหรับวันนี้ เราขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
มาเร็วให้อาหารช้าง